เรา มาดูความเสนอหน้าของไอ้สองตัวนี้ ลูกสาวลูกชายผม คนนี้คือใคร บอกเขาไป โอ้ยสุกอุ่น
อัวพ่อจ๋างโอ้ยพูดแล้ว อันนี้พี่คุณเดช
เดชมาดู อายกล้อง เอา เซ่มาให้เขาดูหน่อยสิเซ่ ใครนะอ่ะหอมแก้มหอมแก้มเขาหน่อย หอมแก้มหน่อย มา เนี่ย จุดตรงนี้นะครับ เนี่ย จุดเนี้ยที่นั่งตรงเนี้ย เวลาผมจะมานั่งตรงนี้ จะมีไอ้สอง หน่อเนี่ย จะมาอุ่นอัวตลอดเลยเดดเดดดูเดดใครเนี่ยใครเนี่ยทำไมหล่อจังเนี่ยใครเนี่ยว้าวทำไมหล่อจังเลยครับสองคนพ่อลูกทำไมหล่อจังเลยครับเนี่ยโหจุ๊บจุ๊บจุ๊บดิ ว้ายมาอายนะเซ่ เซ่ดูสิแน่แน่ แน่เซ่เนี่ยครับไอ้ตัวเซ่ไอ้ตัวเล็ก จุ๊บสิ จุ๊บเลย เด็ด เนี่ยใครมานะใครมา เด็ด พี่เด็ด เอา เฮ้ยหนูน้อย